สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้กะเป็นเช้าที่สดใสนะคะ พี่น้องบรรยากาศดีค่ะ อุดรค่ะ เย็นนิดนึงค่ะ มือกล้องก็เป็นน้องฟ้าเดียนะคะ มือนี้คุณแม่ก็สิไปโรงเรียนน้องฟ้าเดียเนาะเขาจะจัดงานวันเด็ก เราก็จับของขวัญน้ำนะคะ คุณแม่ก็ต้องไปงานโรงเรียนกับน้องฟ้าเดียนะคะกล่องของขวัญน้องฟ้าเดียก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ กล่องของขวัญน้องฟ้าเดียนะคะ เด็กอนุบาลสวยไหมคะ คุณยายหน่อยเฮ็ดให้น้องฟ้าเดียนะคะ น้องฟ้าเดียเพิ่นก็สิไปกับคุณยายมื้อนี้นะคะ ไปมาแล้วก็ค่อยสิไปให้อ้อยกันอีกนะคะเร่งตัดอ้อยกันนะคะอ้อยสด พี่น้องก็สิส่งข้าวน้องหมวยกับคุณยายนะคะน้องฟ้าเดียดูกล้องดีๆ ว่าเห็นยายไหมนะคะมือกล้องกระได มานี่ยังบ่ทันได้กลับถึงบ้านค่ะพี่น้องส่งข่าวนะคะ ยังไม่ได้กลับถึงบ้าน บ่รู้ไปตกค้างอยู่แก่ใดนะคะเฮาก็รอไปอีกเพราะว่าติดต่อบ่ได้นะคะเฮาก็รอไปอีกฟังข่าวว่าเพิ่นสิมาบ้านจักโมงมาหรือไปทางใดต่อหรือจังใดยังบ่ทันได้ เห็นสอดมาบ้านนะคะ พี่น้องเพราะว่าเห็นไอ้จอนนี่เพิ่นบอกว่าส่งขึ้นรถมาแล้วเนาะ ส่งขึ้นรถมาแล้วแต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นมาตามจริงปกติ ก็สิฮอดแต่รอบดึกแล้วนะคะก็ยังบ่เห็น โผล่มาถึงคุณยายคุณหลานนะคะบ่รู้ไปตกค้างอยู่ไสเฮาก็รอไปอีกก่อนค่ะ ประมาณสายๆเนาะเดี๋ยวจังใดคุณแม่ก็สิรายงานน้องฟาเดียดูกล้องดีๆลูก จังใดคุณแม่ก็สิเบิ่งแล้วก็ค่อยสิรายงานให้ เว้าสู่ฟังนะคะให้พี่น้อง FC ฟังว่าพากันไปจังใดมาจังใดป่านนี้ยังบ่ถึงบ้านนะคะ คุณแม่ก็สิไปเป็นผู้ปกครองน้องฟ้าเดียที่โรงเรียนก่อนนะคะมื้อนี้เดี๋ยวจังใดอัปเดตสู่ฟังอีกเที่ยหนึงค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ที่คอยให้กำลังใจครอบครัวคุณแม่น้องหมวยนะคะ ขอบคุณที่เข้าใจคุณแม่นะคะ สถานการณ์ ต่างๆนานานะคะ ทุกอย่าง มีอุปสรรคแต่เฮาก็ฝืนดิ้นรนไปนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณไปทางไอจอนนี่ขอบคุณไปทางพี่จ๋าขอบคุณไปทางพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ